สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง วันนี้ร้อยพันสาระสุขภาพและยาน่ารู้กับ TTN Herb ก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องโรคทางตานะครับ ที่เราพบกันบ่อยๆ โรคทางตาที่พบกันบ่อยๆนั้น แบ่งเป็น4กลุ่มใหญ่ๆ ที่พบเห็นกันมักจะเป็นเรื่องของ โรคต้อเนื้อต้อลม โรคต้อกระจก โรคจอประสาทตาเสื่อม และก็โรคต้อหิน ซึ่งความรุนแรงของโรคแต่ละโรคนั้นก็แตกต่างกันไป เราจะพบเห็นว่าในปัจจุบัน โรคสายตาผิดปกติ ซึ่งเราอาจจะมองเห็นแล้วว่า คนปกติทั่วไปจะไม่ทราบถึงความรุนแรงของโรคทางตาเท่าไหร่นัก เพราะอาการแสดงออกของโรคทางตานั้น มักจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป เกือบทุกโรค แต่จะมาแสดงอาการที่รุนแรงตอนที่ มีการผิดปกติของการ แสดงออกเช่นตามัว การมองเห็นภาพที่ผิดปกติ ที่เราเปิดรายการไปด้วยรายการโรคว่าสายตาผิดปกติ จากการมองเห็นเช่นปวดแสบตาตาแดง น้ำตาไหลนั้น จะเป็นโรคอะไรกันแน่ อันนี้ในความเห็นแล้วมันก็เป็นจุดเริ่มต้นของอาการต้อหินเป็นส่วนใหญ่ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักโรคต้อหินกันก่อนนะครับ ในอดีตโรคต้อหินนั้น ถูกพูด ในนิยามที่ว่า ผู้ป่วย ที่มีอาการต้อหิน จะมีความดันลูกตา สูงเกิน 21 หรือ 22 มิลลิเมตรประหลอด มีอาการปวดตาเป็นหลัก และบางครั้งก็มีการ มองเห็นที่ผิดเพี้ยนไปเช่นภาพบางส่วนขาดหายไป ทำให้มองเห็นภาพได้ไม่เต็ม 360 องศาเหมือน คนปกติ กรณีเช่นนี้ เป็นโรคต้อหิน ในนิยามใหม่นั้น โรคต้อหินอาจจะไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของความดันตาที่สูงขึ้น ผู้ป่วยบางคนมีความดันลูกตาปกติ แต่ก็ยังมีภาวะของต้อหิน ซึ่งต้อหินในอดีตนั้น จะ พูดถึงลักษณะเมื่อความดันตาสูง จนทำให้ ตาบวมและแข็งมาก จนเป็นที่มาของคำว่าต้อหิน แต่ในปัจจุบัน สมาคมจักษุแพทย์ ได้เปลี่ยน คำนิยามใหม่ว่า โรคต้อหินนั้นเป็นโรคที่เกิดการถูกทำลายของเซลล์ประสาทในจอตา หรือจอประสาทตานั้น ซึ่งจะถูกทำลายไปเรื่อยๆและเสื่อมการทำงาน ทำให้สูญเสียการมองเห็น และเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ขั้วประสาทตา ที่เราเรียกว่า Glaucomatous cupping disc ซึ่งตรงนี้เป็นจุดรวมของ เส้นประสาทตา และเมื่อมันถูกทำลายมันจะเกิดการเว้าแหว่ง ถ้ากรณีที่ cupping นั้น เกิดการเปลี่ยนแปลงจนมิด มักจะแสดงถึงอาการของผู้ป่วยไม่สามารถมองเห็นแล้ว โดยสรุปแล้วก็คือต้อหิน เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ประสาทตา ซึ่ง กรณี ที่เป็นต้อหิน เราแบ่งออกได้อยู่ 3 กรณี ใหญ่ๆ นั่นก็คือต้อหินชนิดมุมตาเปิด ต้อหิน มุมตาเปิดนี้ มักจะพบโดยส่วนใหญ่90%โดยที่ น้ำในลูกตาที่อยู่ในช่องว่างของ กระจกตากับรูม่านตา เกิดการทำงานที่ ผิดปกติการระบายน้ำ ออกได้ช้าลงทำให้น้ำเกิดคั่งไปดันเส้นประสาทตาด้านหลัง ซึ่งปัจจุบันนี้ การที่ผู้ป่วยมีความดันตาสูง มันเป็นกรณีของ องค์ประกอบที่บ่งชี้โรค ส่วนหนึ่งของเรื่องต้อหิน ในกรณีที่สองก็คือพวกโรคต้อหินมุมตาปิด พวกนี้นี่จะเป็นช่องที่เกิด การระบายน้ำนั้น ถูกปิดกั้นลงมา ผู้ป่วยพวกนี้จะมี ภาวะสายตายาวเป็นส่วนใหญ่ และ มีช่อง หน้ารูม่านตาแคบ ทำให้การระบายน้ำ ออกได้น้อยมาก และมักจะนำไปสู่ภาวะ ต้อหินแบบเฉียบพลันทำให้ตาบอด มอง การ เกิดแล้วจะเห็นภาวะผิดปกติเรื่องของการมอง ด้วย แสงรุ้งรอบดวงไฟเป็นส่วนใหญ่ อีกทั้งมีอาการตาแดงและปวดตาอย่างแรง อันนี้จะเป็นเรื่องของ โรคของต้อหินแบบชนิดเฉียบพลัน การทำลายของเซลล์ จุดขั้วประสาทตานั้น อาจจะเกิดจากปัจจัยอื่นๆได้หลายอย่าง เรามาดูกันนะครับว่า กรณีที่เกิดความผิดปกติของขั้วประสาทตามีอะไรบ้าง ปัจจัยเสี่ยงนะครับก็คือ มักจะมาจาก เพศหญิงมักจะเป็นมากกว่าเพศชาย หรือพูดง่ายๆว่าผู้หญิงสูงอายุมักจะเป็นมากกว่าผู้ชายสูงอายุ อีกทั้งเรื่องเชื้อชาติ คนในโซนเอเชีย จะเป็นได้มากกว่าคนในแถบยุโรป กรณีของอายุก็มีปัจจัยเสี่ยง คนที่อายุ 40 ขึ้นไป มักจะเริ่มมี ความผิดปกติของเรื่องความดันลูกตาจะค่อยๆสูงมากขึ้น และจะแสดง พบได้บ่อยขึ้นเมื่ออายุประมาณ 60 ปีขึ้นไปแล้ว ผู้ป่วยที่มีประวัติ ครอบครัวเป็นต้อหิน มักจะถ่ายทอดทางพันธุกรรม ซึ่ง อาจจะถ่ายทอด ในเด็กเล็ก ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นต้อหินอาจจะไม่ได้เกิดเฉพาะในผู้ใหญ่ อาจจะเกิดในเด็ก หรือทารกแรกเกิดก็พบได้ นอกจากนั้นแล้ว ในภาวะเสี่ยงของคนที่มีสายตาผิดปกติมาก เช่นสายตาสั้นมาก หรือยาวมากๆ ก็มักเป็นปัจจัยที่ชี้ให้มีความเสี่ยงของโรคต้อหินเช่นกัน โรคที่เราพบบ่อยก็คือโรคเบาหวาน ซึ่งทำให้การไหลเวียนของ โลหิตและ การไหลเวียนในร่างกายผิดปกติ เนื่องจากความหนืดของเลือด อาจจะทำให้สารอาหารไปเลี้ยงที่จอประสาทตาได้น้อยลง ทำให้เกิดความเสื่อม ฉะนั้นผู้ป่วยเบาหวาน มักจะมี ความเสี่ยงในการเกิดต้อหินได้มากกว่าคน ทั่วไป ปัจจัยเสี่ยงของคน ที่ชอบใช้ยาหยอดตาประเภทสเตียรอยด์บ่อยๆ เพื่อลดการอักเสบตานั้น การใช้ต่อเนื่องยาวนาน มากกว่า 3 เดือนขึ้นไปโดยไม่หยุด อาจจะนำมาซึ่งความดันลูกตาสูงขึ้น และนำไปสู่ความเสี่ยงของต้อหินเช่นกัน คำแนะนำในการหยอดยาสเตียรอยด์นั้น แนะนำให้หยอด 2-3 สัปดาห์ แล้วเว้นวรรค ว่างสัก1 สัปดาห์ในการรักษา จะลดภาวะการเกิดต้อหินได้ การเกิดภาวะแทรกซ้อนจากอุบัติเหตุ หรือการผ่าตัดอื่นๆ เกี่ยวกับดวงตา มักจะนำมาซึ่งความดันลูกตาสูง อันเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคต้อหิน อยู่เป็นประจำ ทีนี้เรามาชม เรื่องของ อาการต้อหิน เบื้องต้นอาการต้อหินที่เราพบบ่อยๆนั้น จะมีอาการของอาการตาแดง ปวดตาบ่อยๆ เป็นระยะระยะ แต่ความดันลูกตานั้น ที่เพิ่มขึ้นผู้ป่วยจะไม่ค่อยรู้สึกแต่ประการใด เพราะอาการโรคจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป การรักษา ถ้าคนไข้ ไม่มีการไปรักษาในช่วงนี้ ก็จะ มีการดำเนินการของโรคไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายก็จะรู้สึกตามัวลง ลานตาจะแคบลง การที่ลานตาแคบลงเช่น อาจจะมองเห็นในส่วน1 ใน 4หรืออาจจะเห็นส่วนบนบ้าง เห็นส่วนล่างบ้าง การมอง ภาพอาจจะหายไปบางส่วน ถ้าต้องการมองให้เห็นอาจจะต้องเอียงหัวเพื่อหามุม ที่สามารถมองเห็นภาพที่เคยเห็นได้ คนที่เป็นโรคต้อหิน อาจจะมีภาวะ มองไม่เห็นครบ 360 องศา และที่สำคัญเด่นชัดอีกเรื่องหนึ่งมักจะ เห็นสี หลอดไฟเป็นสีรุ้งอยู่ เป็นประจำ การเดิน ชนของ หรือวัตถุต่างๆนั้น บางครั้งคนที่เป็นต้อหิน อาจจะมองไม่เห็นวัตถุ ถ้าเกิดการสูญเสียการมองเห็นในส่วนล่าง เห็นแต่ส่วนบนขึ้นไป หรือว่ากลางตาเท่านั้นก็อาจจะเดินเตะของที่อยู่ด้านล่างได้บ่อย หรือคนที่เห็นด้านล่างแต่ส่วนบนหายไป บางครั้งเดินชนอะไรที่ห้อยอยู่ได้ อันนี้ก็เป็น อาการแสดงออกอย่างหนึ่ง บางครั้งท่านอาจจะทดสอบ การ หายของภาพด้วยการมองนิ้วไปทางด้านซ้าย มองไปทางด้านขวา ยกนิ้วขึ้นข้างบน ลงข้างล่าง แล้วท่านเห็นว่ามันครบทั้งสี่มุม อันนั้นยังถือว่าปกติอยู่ แต่ถ้าบางครั้งบางส่วนหายไป อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องรีบไปปรึกษาแพทย์แล้วเช่นกันนะครับ ต่อไป เราจะมาดูถึงเรื่องการรักษา กรณีรักษาได้เร็ว เป็นเรื่องที่ดี แต่ การรักษาให้เร็วอย่างไร ถ้ากรณีของโรค ลามไปจนสูญเสียการมองเห็นบางส่วนแล้ว มันจะได้เพียงแค่การประคองไม่ให้แย่ไปกว่าเดิมเท่านั้น ซึ่งการรักษา ในโรคต้อหิน แพทย์จะต้องวินิจฉัยให้ชัดเจนก่อนว่าเกิดจากต้อหินประเภทไหน ฉะนั้น การไปพบจักษุแพทย์ ก็จะมีการวัดตั้งแต่ความดันลูกตา การวิเคราะห์ด้วยการถ่ายภาพขั้วประสาทตา การวัดลานตา และดูมุมลูกตา หรือบางครั้งอาจจะจำเป็นต้องวัด ความหนาของกระจกตาที่มันหนามากขึ้นทำให้เกิดช่องแคบ มากขึ้นใน ช่วง รูม่านตากับกระจกตา ซึ่งอาจจะทำให้เกิดตาบอดเฉียบพลันจากต้อหินเฉียบพลันได้ ดังนั้นการวินิจฉัย เป็นเรื่องสำคัญและผู้ป่วยจะต้อง มาพบแพทย์ ตามระยะ เวลาอย่างสม่ำเสมอ เพราะแพทย์จะต้องดูแลการให้ยา การรักษานั้น ก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วน ส่วนแรกก็คือการให้ยากิน และยาหยอด ซึ่งผู้ป่วยจะต้อง ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอในการใช้ยา อาจจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเลเซอร์ เลเซอร์นั้น บางครั้ง ขั้วประสาทตามีเส้นเลือดผิดปกติ ไม่ไปเลี้ยงที่ ขั้วประสาทตา แพทย์ก็จะทำการจัดการกับเส้นเลือดเหล่านั้นบางครั้งด้วยการเลเซอร์ และสุดท้ายก็วิธีผ่าตัด ซึ่งแต่ละวิธีนั้น คงต้องขึ้นอยู่กับ ความเฉพาะเจาะจงของคนไข้ ว่าอยู่ในระดับไหนที่แพทย์จะเลือกใช้วิธีรักษา การมาพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อปรับ ขนาดของยาหยอดตาและยากิน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เพราะโรคนี้ มักจะมีการดื้อยาทำให้แพทย์ต้อง เพิ่มขนาดยาหรือเปลี่ยนชนิดยาหรือใช้ยา หลายๆตัว ร่วมกันเพื่อให้ความดันลูกตานั้นลดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และประคองไม่ให้ อาการ ของการมองเห็นที่มัวแย่ลงไปกว่าเดิม ทั้งนั้นแล้ว การรักษาต้อหิน คงรักษาไม่ได้หายขาด การวินิจฉัยการรักษาแต่แรกเริ่มเป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดที่จะไม่ให้ตาบอด มีคำกล่าวของ บางท่าน ว่าการนวด เพื่อไล่น้ำตาให้ออกนั้น การนวดตายังไม่มี ข้อบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าสามารถจะป้องกัน โรคต้อหินได้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือควรไปพบแพทย์โดยเร็ว เมื่อรู้สึก ตาแดง ปวดตา ปวดอย่างมากจนขึ้นศีรษะ คล้ายกับปวดไมเกรนจนรู้สึกคลื่นไส้อาเจียน การมองเห็นภาพหายไปหรือตาบอดมืดมิด ภาพบางภาพบางส่วน ขาดหายไป สิ่งเหล่านี้เป็นข้อบ่งชี้ของต้อหิน ท่านจะต้องรีบไปรักษาโดยด่วน การควบคุม ความดันลูกตาเป็นวิธีหลัก ที่จะต้อง ให้ความ ระมัดระวัง การหยอดยา มักจะเกี่ยวข้องกับ ยาโรคหัวใจ ดังนั้นผู้ป่วยโรคหัวใจต้องระวังเรื่องยาหยอด เพราะ ผลข้างเคียงของยาหยอดนั้น บางตัวอาจจะทำให้หัวใจเต้นช้าลง ถ้าผู้ป่วยมีความไว ในเรื่องภาวะ ของการใช้ยาหยอดควรปรึกษาแพทย์ หรือผู้ป่วยบางท่านที่มีอาการหอบหืด การได้ยาหยอดตาอาจจะทำให้ อาการหอบหืด รุนแรงขึ้นได้ แพทย์ก็จะได้แนะนำเปลี่ยนยาได้นะครับ สำหรับวันนี้ เรื่อง โรคต้อหิน ภัยมืด ที่ เป็นภัยเงียบที่ทุกคนควรระมัดระวัง สำหรับ ท่านที่มีผู้สูงอายุ คอยดูแล จะต้อง คอย ถามไถ่ในเรื่องการมองเห็น ถ้าผู้ป่วย รู้สึกเดินเตะ โต๊ะบ่อย หรือ มีอาการปวดหัวคลื่นไส้อาเจียนตามัว มองภาพผิดเพี้ยน ก็รีบพาไปพบแพทย์ โดยเร็วนะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณ ข้อมูลจากแพทย์หญิงเกษรา พัฒนพิทูล ภาควิชาจักษุวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และข้อมูลจาก netthai.com ในเรื่องต้อหิน ก็ทาง TTN Herb ก็ขอ จบบทความเรื่อง ต้อหิน แล้วพบกันใหม่ ในสาระ สุขภาพและยาน่ารู้กับ TTN Herb เกี่ยวกับด้าน ข่าวสารใหม่ๆในวงการแพทย์และวิทยาศาสตร์ ซึ่งจะมีให้ท่านได้ติดตามทุก 1-2 วัน สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ